เรามีข้อมูลแบบนี้ที่ COLUMN B เป็นเดือน ที่ COLUMN C เป็นจำนวนเงิน เดือนก็คือตั้งแต่เดือน Jan จนถึงเดือน December โจทย์มี 4 ข้อ ข้อ 1 ให้หาผลรวมแต่ละเดือน ข้อ 2 ให้หาเปอร์เซ็นต์ผลรวมของแต่ละเดือน ข้อ 3 ให้หาผลรวมสะสมของแต่ละเดือน ข้อ 4 ให้หาเปอร์เซ็นต์ผลรวมสะสมของแต่ละเดือน ในลักษณะนี้เราสามารถใช้ Pivot Table ได้เลยนะ คลิกไปที่ตารางตรงนี้นะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ Insert เลือก Pivot Table ผมต้องการวางไว้ใน Worksheet นี้ ติ๊กไปที่ Existing Worksheet จากนั้นเลือกที่วางนะ วางตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็โอเค เราจะได้รูปแบบนี้ออกมานะ จากนั้นติ๊กไปที่มันนะครับ ติ๊กไปที่มัน มันก็จะวิ่งมานี่นะครับเอาเมาส์ตรงนี้เนี่ยลากมาวางที่นี่นะ ลากมาวางอีกรอบหนึ่ง ครั้งที่2แล้วนะ ลากมาวางอีกรอบหนึ่งให้เป็นอันที่3แล้วก็ลากมาวางอีกรอบหนึ่งเป็นอันที่4นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ตรงนี้เป็นผลรวมแต่ละเดือนก็คืออันนี้เราก็ไม่ต้องไปแก้แล้ว อันที่2เปอร์เซ็นต์ผลรวมแต่ละเดือนนะก็มาจิ้มที่ตรงนี้นะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับของคอลัมน์ที่เป็นอันที่2นี้นะ คลิกขวาเลือก Show Value As นะครับ เลือก Percent of Column Total เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของแต่ละเดือนออกมา โจทย์ข้อ 3 ให้หาผลรวมสะสมของแต่ละเดือน ก็นำเมาส์ไปจิ้มที่คอลัมน์ตรงนี้นะครับ ตรงไหนก็ได้นะ คลิกขวาเลือก Show Value As ตรงนี้เลือก Running Total In ตรงนี้นะ คลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้เลือกมันโอเค เราก็จะได้ผลรวมสะสมนะของแต่ละเดือนนะ ตรงนี้นะครับให้หาเปอร์เซ็นต์ผลรวมสะสมแต่ละเดือนก็คลิกขวาลงไป Show Value As เลือกตรงนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ running total in เปิดเข้าไปนะครับ ตรงนี้เป็นมันเติม s เราก็เลือกโอเค เราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ใช้เป็น total ก็ได้นะครับ ตรงนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้แก้เป็นเปอร์เซ็นต์ by month อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นผลรวมสะสมดับเบิลคลิกเข้าไปอาจจะใช้เป็น accumulate นะครับ ตรงนี้นะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ดับเบิลคลิกลงไปเป็นเปอร์เซ็นต์ accumulate นะครับ ตรงนี้หากต้องการให้มีตัวคอมมานะก็คลิกขวาลงไปเลือก number format จากนั้นก็ไปเลือกรูปแบบของ number นะ เช่นให้มีคอมมาแล้วก็ไม่มีทศนิยมนะครับ ก็โอเคไป ตรงนี้ก็เหมือนกัน คลิกไปตรงไหนก็ได้นะครับ คลิกขวาเลือก number format แล้วก็ไปเลือก number นะ ตรงนี้ติ๊กตรงนี้ให้มันมีคอมมานะครับ ตรงนี้ไม่เอาทศนิยมก็โอเคไป เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบที่เราต้องการนะครับ ก็ลองนำหลักการนี้ไปปรับใช้ดูนะ ท่านสามารถติดตามแมวใหญ่ได้ทางเว็บไซต์ Facebook แล้วก็ YouTube จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ